สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องตัวอย่างผู้ป่วยที่น่าสนใจ นะครับ เป็นผู้หญิงไทย อายุ 52 ปี นะครับ มาโรงพยาบาลด้วยเรื่องถ่ายไม่ออก ประมาณ 1-2 สัปดาห์ท้องผูกมากขึ้นเรื่อยๆ ถ่ายเป็นเลือด บางครั้งไม่ปวดท้อง มีแต่ท้องอืดไม่เบื่ออาหารน้ำหนักไม่ลดไม่มีไข้ นะครับ ความที่ถ่ายเป็นเลือดแล้วก็ถ่ายไม่ออก ก็เลยมาตรวจที่โรงพยาบาล แพทย์ให้ ตรวจ ช่องท้องตรวจทวารหนัก พอล้วงทวารหนักก็พบก้อนที่รูทวารหนัก จึงตัดชิ้นเนื้อเอาไปดู ที่รูทวารหนัก ตรงไส้ตรงอะไรพวกนั้น เพราะว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ตรงไส้ตรง ไส้ตรงหรือว่าเรกตัมอะไรพวกนั้นนะที่ต่อกับทวารหนัก นะครับ จึงได้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูเพราะว่ามีมะเร็งขนาดใหญ่ร่วม10 เซนนะ ตรงบริเวณไส้ตรงหรือว่าตรง เหนือทวารหนักขึ้นไป กระจายไปตับไปต่อมน้ำเหลืองข้างเคียงแล้วก็ กระจายไปต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองบริเวณนั้นก็อยู่ใกล้กับท่อไตทำให้ท่อไตข้างซ้ายอุดตัน นะครับ จนทำให้ <coughs> กรวยไตข้างซ้ายบวม ผู้ป่วยรายนี้มันกระจายไปหมดแล้วก็เลยไม่สามารถผ่าตัดได้ นะครับ แต่ว่าผู้ป่วยถ่ายลำบากถ่ายไม่ออกก็เลยทำ ก็เรียกโคลอสโตมีก็คือเอา ลำไส้ใหญ่ส่วนหนึ่งออกมาทางหน้าท้องเพื่อให้อุจจาระออกง่าย ง่ายแทนที่จะออกจากรูทวารหนักอะไรพวกนี้เขาเรียกโคลอสโตมี นะครับ แล้วก็อาจจะให้เคมีบำบัดไปก่อนเพื่อให้ก้อนยุบลงแล้วค่อยไปผ่าตัดที่หลัง นะครับ ผู้ป่วยรายนี้ ต้องเรียกว่าอยู่ระยะที่4แล้วเพราะว่ากระจายไปหมดแล้ว มีพี่ชายแล้วก็บิดาเป็นมะเร็งตับทั้งคู่ <coughs> แต่ผู้ป่วยรายนี้มีที่แปลกจากผู้อื่นก็คือ <coughs> อันที่แปลก ก็คือกินแต่อาหารเสริมทุกวัน นะครับมา10 กว่าปีแล้วกินทุกวันเลยไม่มีวันหยุด กินแทนอาหารหลักเลย โดยเฉพาะโปรตีน ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่ง นะครับแทนอาหารหลักเลยกินมาทุกวันมา10 กว่าปีแล้ว นะครับ ค่าอาหารเสริมโปรตีนเดือนนึงก็ประมาณ 20,000 นะประมาณนั้นนะ ค่าใช้จ่ายเยอะมาก นะครับ แล้วก็ ความที่ ปวดท้องมาก นะครับ ก็เลย มาโรงพยาบาลแล้วก็อย่างที่ว่าแล้วก็วินิจฉัย ก็สุดท้ายก็เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ในผู้ป่วยรายนี้ก็ไม่มีปัจจัยอะไรมาก มีแต่ กรรมพันธุ์ในครอบครัวที่เป็นมะเร็ง แล้วก็อีกอย่างก็คือกิน แต่พวกโปรตีน นะครับ ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งทุกวันเป็นอาหารหลัก ไม่มีวันหยุดเลย ผู้ป่วยอ้างไม่มีเวลาอะไรพวกนี้ แต่คิดว่ากินพวกนี้จะได้ประโยชน์มากกว่า นะครับ ไม่ได้กินพืชผักผลไม้อะไรเลย ไม่ได้ออกกำลังกายด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังถ้าเรากินแต่อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนานเกินไปหรือว่าเดี๋ยวอาหารเสริมอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังโปรตีนอะไรพวกนี้ กินมากเกินไป ไม่กินอาหารอย่างอื่นเลยอะไรพวกนี้ไม่ได้เคสนี้กินมา10 กว่าปีแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างมาก นะครับ ถ้ากินอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไม่กินอาหารให้มันหลากหลายต้องระวังโอกาสที่จะป่วย เป็นมะเร็งหรือเป็นโรคอย่างอื่นง่ายขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรับประทานให้มันมีความหลากหลายตั้งแต่พืชผักผลไม้ถั่วงา ปลา แล้วก็หันมาออกกำลังกายด้วย แล้วก็อย่าเครียดอย่าอดนอนพักผ่อนให้พออะไรพวกนี้แล้วก็ไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ นะครับอันนี้ก็ช่วย ป้องกันได้ทุกโรคแล้วล่ะ นะครับแต่แค่นี้ก็รับประทานแต่โปรตีนอย่างเดียว โปรตีนยี่ห้อดังด้วยนะครับเอ่ยชื่อก็คนรู้จักทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่ารับประทานอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนานเกินเหตุไม่ได้เด็ดขาด นะครับเป็นโทษแน่นอน นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ